สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับนะครับมื้อนี้นะครับธีระพลคนบ้านนอกนะครับ ผมกสิพาพี่น้องนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมข้าวเช้านะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็นั่งกินอยู่กับพ่อสองคนนะครับ ผมกับข้าวก็มีหลายอย่างพี่น้องครับ ผมทอดปลาทอดไข่นะครับผมข้าวเหนียวนะครับ คนละกระติบนะครับ ผมคนละกล่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆครับกับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ พี่น้องครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับ พี่น้องแซ่บหลายนะครับ ผม ความสุขเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศอีสานนะครับ ผมนั่งกินข้าวกับ พ่อนะครับ ผมพ่อเพิ่นก็อายุแปดสิบสี่ปีแล้วนะครับ พี่น้องครับ แต่เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งกินข้าวอยู่บริเวณหน้าเฮือนนะพี่น้องครับ บริเวณด้านหน้าก็สิเป็น เอ่อดอกไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ผมอันข้างบนนี่เป็นโฮมนี่คือว่าเป็นโฮมที่ขายเขาขาย ขายของพี่น้องครับตามตลาดนัดนะครับ แต่ว่าซื้อมาไว้นะครับ พี่น้องครับ ก็เลยบ่ได้ใส่ก็เลยมาตั้งไว้นะพี่น้องครับ ผมเป็นจุดๆนะครับ เอาไว้กางนะครับบังแดดนะพี่น้องเนาะประดับไปนำนะครับ หลายเฉดสีนะครับ ผม แต่ตอนนี้กับข้าวแซ่บอีหลีนะครับ พี่น้องครับ ผม กินไปแล้วเบิ่ง หน้าบ้านไปนำนะครับ พี่น้องครับ หลังจากกินอิ่มแล้วนะพี่น้องครับ ก็วางแผนว่าสิไปทงไฮ่ทงนานะพี่น้อง ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับ ผม ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกนะครับ พี่น้องครับ ข้าวก็ บางจุดก็ ก็ตายแล้วนะพี่น้องครับเหลืองนะครับ ผม ดินแห้งนะครับ ผมดีแต่ว่าฝนตกมา มือสองมือนี่นะครับ ผมก็พอได้ซุ่มเนาะพี่น้องเนาะข้าวก็ได้ฟื้นโตนะครับ ผม ว่ากินแล้วก็สิลงทงนี่ละพี่น้องครับ ผม ย่างเลาะตามไฮ่นาตากานะครับ ผมตามป่าตามตามดงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะนะครับสำหรับการรับชมนะครับ การติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกสุขุสุคนหลายๆเด้อครับ ผม ที่พี่น้องสุขุสุคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ธีระพลคนบ้านนอกนะครับ ผม คันว่าข้าวเหนียวเฮาก็ต้องคู่กับคนอีสานเนาะพี่น้องเนาะแต่ซุมื้อนี้นะครับ ทุกภาค ทุกภาคสามารถกินข้าวเหนียวได้นะพี่น้องครับ ก็มักหลายกับข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเนาะพี่น้องเนาะเป็นอาหารหลักๆนะครับ ผมที่ สุขุสุคนนะครับ หากินได้ง่ายนะครับ ผมแล้วก็มักนำนะครับ ผม ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะครับ ผมสำหรับการติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ